โจปีธีมึงยังไงมยังไงใครยังไงใครตะหูป้าพ่มีกระดูกกรมีบ่ะมูมีคนป้าพ่ขึ้นป้าพ่อขึ้น โอ้ขายดีขายดียกไปที่สะโพกผ่าแล้วเพิ่นกับมีรงท่านแจกมีน้ำเต้าหู้นี่ยังไงนี่คาเปียกไปดูรถคนหุ่มเพ้อเลยเพ้อบอกเพ้อก็มีบอกคาเปียกกามีบอกใจเฮยเอาข้งไหนับนต nó no, thằng nhỏ ô oh, con lái, con lái thằng vì với gặp việc vô ý tuy Thằng này Hả? tuy này tuy thằng này phơ Con lái, tuy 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 này <laughs> tuy <laughs> ครั้งนี้จะเป็นข้าวเปียกครั้งนี้เพอกินอะไรอ้าวกินขวรนะไ้วไขาวข้วกรเพียงดี้กระเพียงดี่คนไ่เียวไร้กระเพียงกินน้ำจิยวนักกินน

กได้ดอกบคนกเลยลาัยกไเดเลดอกพูดทั้งน้นได้ยังงแหละป้า่ได้และอรยัไชงนทีางกเียงกินขโว้ยกิ Chúc liệu được gần bài sống. <laughs>